พร้อม ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีครับ ผม Phuwin Pinkyman นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ทุกท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่รับชมนะฮะแล้วก็ที่ติดตามในช่องของผมนะครับ ก็ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ตั้งแต่เจอโควิดเนี่ยนะครับ คืองานของน้องๆทั้ง ซี จี เอ็ม และ BNK48 นะครับ ก็เลื่อนกันหมดเลยนะครับ โอ้ยแย่เลยครับ คิดถึงมากครับ คิดถึงน้องๆมาก อยากจะ ไปถ่ายงานน้องๆ อยากไปเที่ยวหาน้องๆกันแล้วนะฮะ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ เหมือนเดิมเข้าเรื่องกันเลยนะครับ คือซึ่งวันนี้ เป็น สินค้าที่ผม pre-order ไปนะฮะ ก็คือ หน้ากากนะฮะ แมสนะครับ หน้ากากของน้องๆ BNK และ ซี จี เอ็ม นะฮะ ก็ไม่พลาดนะครับ ก็สั่งไปอยู่ สี่ ชิ้น ก็มีแน่นอนละของออนนะฮะ หนึ่ง แล้วก็น้องแบมบู มิวนิกนะฮะ ส่วน ซี จี เอ็ม เนี่ยก็เป็นของพี่ออมนะฮะ ก็สั่งไป ซึ่ง ที่ผมสั่งเนี่ยมีเหตุผลก็คือเอ่อสิ่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อัลบั้มเนาะที่จะไป Two Shot ผมก็สั่งไป สี่ สี่ อัลบั้มเหมือนกันนะฮะ ก็คือน้องออน เนาะ พี่ออม แบมบู แล้วก็มิวนิก ก็เลย เออ ไหนๆก็จะไปหาน้องเขาทั้งทีละ ถ้ามันได้ไปเนาะ ก็จะใส่หน้ากากเนี่ยที่เป็นลายของน้องแต่ละคนเนี่ยไปถ่ายรูปคู่ด้วยนั่นแหละครับ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ เราต้องสั่ง ก็เพื่อไม่ให้มันเสียเวลาเนาะ ก็อัดกันเลย ตัดกันเลยดีกว่านะฮะ นี่ แต่มันจะมีอยู่สองแพ็กเกจนะฮะ ก็คือ BNK สี่สิบแปด เนาะ BNK สี่สิบแปด แล้วก็ CGM48 ซึ่ง ผมสั่งพร้อมกันในวันนั้น แต่ว่าเวลาเขาจะแพ็คส่งมาเนี่ย ถ้าเราสั่งของ BNK สี่art มันก็จะแยกเป็นของ บี เอ็น เค ซี จี เอ็ม ก็จะแยกเป็นของ ซี จี เอ็ม นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะสั่งในล็อตเดียวกันนะ แต่มันจะแยกส่งมา ซึ่งก็มีอยู่สองชิ้นเนี่ยฮะ อันนี้คือของ บี เอ็น เค นะฮะ ส่วนนี้ของ ซี จี เอ็ม เพิ่งได้มาวันนี้นะครับ ส่วนของ บี เอ็น เค เนี่ยได้ตั้งแต่เมื่อวาน นะฮะ คือ ผมขอติหน่อยนะฮะ ไม่ได้ อันนี้คือเราไม่ได้แกล้งอะไรนะ แต่ขอติไว้ก่อนคือ ดูครับของ บี เอ็น เค นะฮะ แดง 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 โลโก้แดงนี่คือทุกคนน่าจะรู้ว่าว่าเป็นของอะไรนะฮะ ดูฮะ ดูฮะ และนี่ครับ การจัดส่ง คือ เฮ้ย คือมันมีเหตุอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เอ่อของ Neolution เนี่ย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 ผู้ผู้ที่จัดจัดส่งอะไรเนี่ยผู้ที่แบบทำรับทำสินค้าอะไรเนี่ย โทรมาเว้ยบอก บอกว่าเออขอขยายเวลาจัดส่งได้ไหม คือแบบเออบอกให้เรากดตรงนั้นตรงนี้ในในแอปพลิเคชันแล้วก็ อะไรวะช้าก็ก็จัดส่งช้าอยู่แล้วยังมาขยายเวลาอีกอ่ะ ไหนๆก็ เราอย่างน้อยๆเราก็รู้ละว่า มันจะได้ ของของของมันจะมาถึงแล้วแล้วก็ขยายเวลาไปซึ่ง ดูครับ อันนี้ของ BNK นะ ดู ดู อันนี้เราไม่ได้แบบ ไป อะไรก่อนเลยนะ ผมเลยแบบเฮ้ย แม่งแบบ อะไรวะเนี่ยคือแบบไม่เคยแบบเจอแบบเลวร้ายขนาดนี้ แล้วพอมาแบบ ซี จี เอ็ม ดูครับอันนี้คือของอีกเจ้าหนึ่งที่จัดส่งนะฮะก็ ก็ดูแล้วกันเนาะว่าแบบของอะไรนะฮะไม่บอกแล้วกัน เนี่ยดูดิ ดูดิ ก็ เนาะก็ตามเนื้อผ้านะครับการจัดส่งผมบอกไว้เลยว่าแบบ เซ็ง คือแบบอันนี้แค่ผ้านะ แค่หน้ากากนะ และถ้าเป็นอัลบั้มที่เราสั่งอะ คือแบบโหแล้วมากล่องยับอย่างนี้นะคือแบบ โอ้โหคิดดูแล้วกันว่าของข้างในมันจะเป็นยังไงถึงแม้คุณจะ ห่อด้วยไอ้ ฟองน้ำรับเบอร์อะไรน้ำมานะ คือแบบ แย่ ฮะหมดแล้วนะระบายไปแล้วก็แกะเลยดีกว่า นะฮะ ของ BNK ก่อนแล้วกัน นะ ช้ำใจดูดิ เฮ้ย แกะแกะแกะอย่าเสียเวลาเลยครับ ปื๊ดชวบ ก็ คือมีน้องผมคนหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าเออ แบบว่าพี่ทำรีวิวไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย เขาแบบเอออยากเห็นว่า รู้ว่าเราสั่งหน้ากากไปไงเนาะ มาแล้วครับนี่ลายน้องมิวนิก มิวนิกนี่ อ่าไว้ก่อนแยกมาไว้ก่อนนะฮะและนี่ก็ ของน้องออน นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน และนี่ก็ของน้องแบมบู นะฮะ นี่แบมบู ส่งมาก็ช้านะฮะแล้วก็มาขยายเวลาอีกนะฮะดู หน้ากาก นี่แค่นี้เองนะอ่า ไป หมดละ ไม่มีแล้วละ ข้างในกล่อง ทิ้ง นะฮะ น้องออน เรียงเรียงเรียง ในของแบมบูนะฮะ มาดูของ ซี จี เอ็ม ซี จี เอ็ม กันนะฮะ กล่อง ซี จี เอ็ม ลายของพี่ออมนะครับ แกะ เราเป็นคนซื้อ ซื้อไปแล้ว รีวิวไงก็ได้ บอกไงก็ได้ เพราะเราจ่ายตังค์ไปแล้ว ใช่ไหม เนี่ย รอลุ้นอัลบั้มเนี่ยแหละ จะส่งเป็นยังไงนะ แต่เราก็เห็น ที่แบบว่าเขาแบบในเพจ Official เนาะ ก็แบบว่า เอ่อ อัลบั้มเนาะ ซิงเกิลล่าสุดเนาะ ก็แบบออกมาเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง เราก็เห็นไปแล้ว แต่เราต้องเห็นของจริงครับ นี่ของพี่ออมนะฮะ Little Pig นี่ สีขาว น้องออมวาดเอง นะ มา ดูกันเลย หมดไม่มีอะไร ทิ้งโบเบ โอเค เรามาดู เนื้อผ้ากันก่อนนะฮะ ทั้งสามอัน ฟืบ นี่ของน้องมิวนิก ของน้อง ของน้องออน นะฮะ น้องออน อืม โอ้โห อันละสองร้อย แบมบู นะฮะ อืมหือ และก็ของพี่ออม ดูสิ โอ้โห คือ จะบอกว่า ดูเนื้อผ้านะฮะ เนื้อผ้า ซูมไป บางมาก บางจริงๆ เนี่ย ดูดิ เหมือนแค่แบบ เย็บแบบ เอาผ้าสองผืนมาเย็บติดกันอะเฉยๆอะคือคือเหมือนผ้าฝั่งหนึ่งเป็น เป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอะเหมือน คล้ายๆผ้าอย่างเงี้ยเหมือนเสื้อผมอะ โพลีเอสเตอร์อะ ก็คือแบบสกรีนเข้าไป แล้วก็ ผ้าอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นผ้าแบบบางๆธรรมดาเลย สองร้อยนะ คือผมว่าคุณภาพอ่ะถ้าเทียบกับ ยี่ห้อหนึ่งที่ใช้อยู่นะฮะ ที่ขายในเซเว่น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะจ๊ะ ดูเนื้อผ้ายังหนากว่าอีกอะยังดูหนากว่าอีกอะเนี่ยดูดิ นะฮะ ผ้า ในเซเว่นนะหนึ่งร้อยห้าสิบผ้านี่แบบคนละเรื่องกันเลย แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ รีวิวตามเนื้อผ้า ถือซะว่าเป็นการสนับสนุนน้องๆไปละกันนะฮะ ลายของพี่ออมนะ ซี จี เอ็ม Take Care นี่มีออมเล็กๆตรงนี้ สกรีน ก็ดีนะฮะ Little Pig นี่ ลายพี่ออม เขียนเอง นะฮะ คือแบบเอาตรงนะธรรมดามากธรรมดาสุดๆเลย โอ้ นี่คือถ้าไม่แบบว่าเราติดตามน้องเขานะ คือแบบไม่ซื้อหรอก อืม อ่ะลองสวมดูแล้วกันจึ๊บ ผมว่าลักษณะการใส่น่าจะเหมือนของ ที่เราคุ้นเคยกันนะฮะในที่เราซื้อตามเซเว่นนะฮะ ใส่เลย เอา กลับด้าน โธ่ ไม่มีสันด้วยนะ <laughs> ไม่มีสัน เนี่ยไม่มีสันไอตัวล็อกตรงเนี้ย เนี่ยดูดิอันนี้ยังแข็งๆอ่ะเนี่ยไหมเนี่ยเนี่ย แต่เนี่ยไม่มี ไม่มีสักอันเลย ผ้าเฉยๆเลย โห แม่งบ้าบอ คือแบบ หน้ากากอย่างเดียวเลย มันไปกันอะไรแล้ววะเนี่ยหื คือแบบว่า ผมว่านะต้องต้องใส่แบบชั้นหนึ่งอ่ะอีกชั้นหนึ่งอ่ะข้างในอ่ะ ป้องกันอ่ะแบบเป็นผ้าผ้าหน้ากากอนามัย ชั้นในก่อนเนาะแล้วก็ค่อยเป็นผ้าหน้ากากของน้องๆใส่ทับอีกทีหนึ่ง เฮ้ยโหเนี่ยแล้วก็ไม่ล็อกหัวด้วยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยไม่มีเนี่ย เฮ้ย สองร้อยนะเว้ย เฮ้ย โห ร้อยห้าสิบ เนี่ยมีมีไอ้ตรงที่ดามจมูกตรงนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยนะคุยคุยไปเนี่ยเนี่ยจะร่วงแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยจะหลุดอีกแล้วเนี่ย <sighs> แย่ รอบนี้ สินค้าตัวนี้แบบรู้สึกว่าแบบ ไม่ไหวอ่ะ มันคือมัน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 ก็ดีอ่ะ แต่แต่มันมันน่าจะดีกว่านี้ น่าจะดีกว่านี้อีกเยอะอ่ะ ไม่เป็นไร รีวิวไป นี่ฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ข้างซ้ายข้างขวานะฮะ นี่ก็เป็นลายของพี่ออมไป แย่ ไม่เป็นไร ช่างมัน บนบนเทปนี้ บ่นเยอะแน่นอนนะฮะ บอกไว้เลย มาดูของแบมบู น้องแบมบูเป็นลาย ไม้ไผ่เนาะ นี่ สกรีน นะฮะ ง่ายๆ เหมือนกันเลย บางๆนะครับ มา สัญลักษณ์ของน้อง ไปใส่ เหมือน เหมือนเป็นแบบ ดี แอล ซี อ่ะ <laughs> พูดง่ายๆเนาะ เอ้ย สีดำจะใส่ง่ายหน่อยเนาะ เพราะว่ามัน มันใส่เข้ากับชุด ไหนก็ได้แบบง่ายๆ โอเคเลย จึ๊บ อ่ะ คร่าวๆแล้วกัน นี่มันก็จะเหมือนนินจาหน่อยๆนะฮะ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ภูวินนะครับ เป็นไงน้องแบมบูเป็นไงบ้างครับ นี่ คุยคุยไปจะหลุดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย พยายามดึงตลอดเลยเนี่ย เนี่ย อืม นะฮะ ข้าง นะฮะ นี่ข้าง เป็นไงบ้างครับ ก็เนาะ ใครที่ได้สินค้าไปก็ คิดเหมือนผมหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ความ เอ่อ ความเห็นส่วนบุคคลนะฮะ ก็ว่าไป โอเค ไปต่อ แบมบู ไปแล้ว อุ้ย แต่สีขาวหมดเลยแฮะ จึง มาถึงส่วนของน้องมิวนิกนะฮะ นี่ ลาย มิวนิก ครึ่งหนึ่ง นะฮะ เอ้ย ครึ่งหนึ่ง พี เอส Take care ก็เหมือนปลอเนาะ น่าจะว่าจะปลอ Take care of yourself นะ ดูแลตัวเองด้วยนะฮะ ก็สกรีน ลายน่ารักน่ารักนะฮะ ใส่เลย สีขาว เปื้อน หน่อยๆ อ่า อันนี้ ก็ไม่มีสันจมูกเหมือนกันนะฮะ ใส่ก็แน่นๆเนาะอ่ะอ่ะต้องรัดแน่นๆอ่ะนึงถึงจะอยู่อ่ะเนี่ย นะฮะ เป็นไง อ่าน้องมิวนิก สกรีนก็ตามคุณภาพนะครับงานสกรีนก็คือโอเคอยู่แล้วงานเขาดีอยู่แล้ว แต่ตรงเนี่ยแหละวัสดุเนื้อผ้าวัสดุ สินค้าที่เขามาใช้อ่ะมัน เห็นไหม ตามนั้น มา โอเคมาถึงสายหลัก กันแล้วนะฮะ อันนี้ถ้าผมรีวิวอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับออกตัวไว้ก่อนคือไม่ได้ทำนานแล้วฮะลืม ว่าต้องทำไงบ้าง ก็ตามภาษาเนาะเราเสียเงินไปเราก็คุยกันตรงๆอ่ะเนาะ ชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบ เพราะเราจ่ายตังค์ไปแล้ว นี่ของน้องออนนะฮะนี่ลายน้องออนน้องออนตึ๊ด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 ก็ คงจะเป็นดีไซน์ที่ เหมือนกับเสื้อของน้องอ่ะที่น้องออนเขา ออกแบบ เองนะครับกับ Atmos นะใช่ไหม เออนั่นแหละ ลายเดียวกันเลยนะฮะออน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 เต็มเลยเออนี่ก็ใส่น่าจะใส่ง่ายอยู่นะฮะ เนื้อผ้าเหมือนกันทุกชิ้น บางๆจมูกก็ไม่มี เออ เว้ย ใส่ เมื่อกี้กล้องก็ตัดไปทีนึงอะ ชวบ อืม นะฮะชวบล็อกแน่นๆอันนี้คือล็อกแบบแน่นๆเลยนะ นี่น้องออน เป็นไงบ้างครับน้องออน ลายของน้องออนใครที่สั่งลายของน้องออนไป นี่ขวา ซ้าย ก็จะลายลายนะเนาะใส่คู่กับเสื้อดำ ของแบมบูอ่ะผมว่าใส่ง่าย เพราะน้องมันหน้ากากสีดำเนาะเข้ากับ ทุกสีได้ ใช้ง่าย สบายๆนะฮะ นี่น้องออนนี่มันที่อยู่ด้านหลังเลย นะฮะ เออเนี่ยผ้ามันจะคล้ายๆกับเออผ้ามันจะคล้ายๆกับเหมือนป้ายอ่ะเนี่ย คล้ายๆลักษณะเดียวกันนะผ้าชั้นนอกนะ ส่วนข้างในก็จะเหมือนเป็นผ้า ผ้า ที่ไว้ซับเหงื่อบางๆอ่ะเออ จะหลุดก็คุยคุยไปจะหลุดก็ เนี่ยมั้งครับ เออลืมพูดถึงการตัดเย็บเลยเนาะ การตัดเย็บ ก็เนี่ย ธรรมดาธรรมดาเลย โอ้ แล้วดูอันของ หนึ่งร้อยห้าสิบ ในเซเว่น ดู หนึ่งร้อยห้าสิบ ในเซเว่นนะ ดู มีจมูกด้วยนี่อ๋อ ดู โอ้โห แซด บอกตรง สินค้าชิ้นนี้ เสียใจ โอ้ยแบบโคตรบางอ่ะแบบอะไรวะเนี่ย คือสรุปนะฮะ อืม ดีไหม พอใช้กลางๆแบบ หนึ่งถึงห้าอยู่ในสองกับสามอ่ะ เออผมให้นะ สองกับสามอ่ะคือรู้สึกว่าผิดหวังหน่อยๆอ่ะแบบ ผ้ามันคืออย่างน้อยๆถ้ามันบางอย่างเงี้ยน่าจะเป็นแบบ แบบทำช่องใส่อ่ะเนี่ยเนี่ยทำช่องใส่ด้านในเนี่ยให้แบบว่าเออสามารถเอาเอาพวกแบบฟิลเตอร์อะไรพวกเนี้ยสอดใส่เข้าไปได้อ่ะแบบใส่เข้าไปเพื่อแบบกันอีกชั้นหนึ่งเงี้ยเออผมว่าอันเนี้ยโคตร work เลยน่าจะดีเลย สองร้อยอ่ะ คือเฮ้ย ของข้างนอกอ่ะราคาเนี้ยมันยังมีอะไรที่แบบให้ใส่ ข้างในอ่ะแบบฟิลเตอร์ยังมีเลยอันนี้ไม่มี แล้วดูโอ้โหเย็บแบบ โคตรบางอ่ะคุณเนี่ยดูดิ เนี่ย บางจริง เนี่ยสัมผัสเนี่ยแบบ โหรู้สึกรู้สึกเลยว่าบางบางบาง ดูด้วยผ้าอ่ะดูใกล้ๆภาพขออภัยถ้าภาพอาจจะไม่ชัดนะฮะ เหมือนกันอะทุกสีทุกผืนอะที่ที่สั่งซื้อมาเนี่ยครับคือ เฮ้ย สองสามอะคะแนนอะ ถ้าถ้าให้อะ แบบ กลางๆค่อนไปทางแบบ คะแนนต่ำหน่อยนะฮะ ก็นะครับนี่ก็เป็นรีวิวสินค้า ที่เราสั่งซื้อที่ผมสั่งซื้ออ่าที่ผมสั่งซื้อมานะฮะนี่ก็ทั้งของมิวนิก น้องออน แบมบูแล้วก็ พี่ออมนะฮะ ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรนะฮะมีแบบว่า คุณ สั่งสินค้ามาเหมือนกันนะฮะ และรู้สึกยังไงก็ลองมาพิมพ์ โพสต์ข้างล่างกันได้นะครับ ว่าคุณคิดเหมือนกันหรือเปล่านะฮะ แชร์กันนะครับ ก็จะดี ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกทุกท่านคิดยังไงกันบ้าง คิดเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> กับราคาสองร้อย ค่าส่งอีกนะ เดี๋ยวมันมีค่าจัดส่งอีก โอ้โห อีกกี่บาทอะหกสิบเงี้ย บ้า ดีนะผมมีโค้ดลด โห ก็ ผิดหวังนิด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 เลยอะแล้วแบบ อืม พูดไม่รู้จะ ให้คะแนนยังไงอะ ให้ข้อดียังไงอะแบบ ตามนั้นจริงๆอะคือแบบอย่างที่บอกอะเนี่ย ร้อยห้าสิบในเซเว่นอะยังผิวสัมผัสมันยังดีกว่าเลยอะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ย เหมือนกันด้วยนะทรงเดียวกันเลยเนี่ยเนี่ยคล้องหูเนี่ยคล้องหู อันเดียวกันเลย เฮ้ย ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมในครั้งนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกยอดวิวทุก ทุก Subscribe นะครับรวมถึงขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูวิดีโอก่อนๆด้วยนะครับก็ ผมเห็นเนาะก็เข้าไปเช็คบ้างอะไรบ้างก็แบบว่าทุกคนให้กำลังใจน้องดีอะผมก็แฮปปี้ละแล้วก็จะ พยายาม ถ้ามีงาน ก็จะไปเลยฮะก็จะไปถ่ายน้องๆก็จะรีบถ่ายรีบตัดให้ ทุกท่านได้ชมกันนะครับเช่นเช่น อันนี้ เนาะ โอเค ก็ ถ้าผมรีวิวหรือพูดผิดพลาดอะไรไปนะฮะก็ขออภัยด้วยละกันนะครับซึ่งย้ำอีกทีว่าอันนี้คือเรารีวิวตามความรู้สึกของเรานะฮะที่เราจ่ายไป กับคุณภาพสินค้าที่ได้มาเนาะ ก็ นะฮะดูสีหน้าผมออกแววตาก็น่าจะรู้กันเนาะว่าดีหรือไม่ดีนะฮะพอพอใจหรือไม่พอใจนะฮะ โหยรอมาตั้งหลายเดือนเนาะ แบบ รอมาตั้งเดือนสองเดือนแล้วได้สินค้าแบบนี้ก็ อืม ไปแล้วครับผม ไว้เจอกันวิดีโอหน้าเนาะจะเป็นอะไรรีวิวอะไรแบบไหนก็ ฝากติดตามรับชมด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อ่ะ อันนี้ลองใส่ซ้อน สองอันนะฮะ อ่ะ ลองดูของแบมบูแล้วกัน ใส่ของแบมบูด้วย คือ ใครมันจะบ้าใส่สองอันนี้วะ ถ้ามัน แบบ หายใจลำบากยากกันพอดีดิ เนี่ย มันก็แน่นดิ เนี่ย มันต้องใส่อย่างเงี้ย มันถึงจะเป็นทรงหน่อยอ่ะ มันเนี่ยมันบางอ่ะ เนี่ย มันบางอ่ะ มันไม่ มันไม่หนาเหมือนกับไอ้ของที่เรามีนะเนี่ย ดูดิครับ เนื้อผ้า คนละเรื่อง อื้อหือ ใส่ซ้อนสองอันนี้ตลกตลก สงสัยต้องไปหาหน้ากากแบบอนามัยธรรมดาอันสิบบาทแล้วลองมาใส่ดู นะฮะ <laughs>